ทีนี้พาไปแลกการลงพื้นที่ของบิ๊กโจ๊กกันบ้างค่ะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กค่ะก็ลงพื้นที่เกาะลีเป๊ะนะคะจังหวัดสตูลตรวจสอบข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงกรณีปัญหาข้อพิพาทที่ดินของชุมชนชาวเลและก็นายทุนค่ะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกอลีเป๊ะตำบลกอซารายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงกรณีปัญหาข้อพิพาทที่ดินชุมชนชาวเลเกาะลีเป๊ะนะคะก็ได้นำคณะกรรมการลงพื้นที่ประชุมตรวจสอบข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงปัญหาข้อพิพาทที่ดินชุมชนชาวเลกรณีการปิดกั้นเส้นทางสาธารณประโยชน์ซึ่งประชาชนค่ะก็ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าต้องใช้สำหรับการเดินทางไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลไปสู่ศาลรวมถึงไปแหล่งท่องเที่ยวนะคะโดยมีนายชาตรีณทะลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะรวมให้การต้อนรับภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมค่ะคณะเนี่ยเขาก็ได้เดินเท้าสำรวจเทดินเทเกิดข้อพิพาทนะเพื่อชี้จุดพร้อมทั้งการรังวัดเทดินนอโซ่สามแปลงเทสิบเอ็ดโดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมเทดินและก็เจ้าหน้าที่อุทยานค่ะผู้นำท้องถิ่นรวมให้ข้อมูลอย่างใกล้ชิดค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกล่าวภายหลังจากการลงพื้นที่ ว่าก่อนหน้านี้นะครับมีข้อมูลจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ
กรมที่ดินและก็กรมอุทยานแห่งชาติที่ได้ทำการสำรวจพื้นที่รังวัดและดูแลแนวเส้นทั้งหมดโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายมีผู้เชี่ยวชาญและก็นักกฎหมายร่วมให้คำแนะนำแต่การดำเนินคดีอาญาเพื่อบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ต้องใช้เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้จากการรังวัดเบื้องต้นได้พบสองจุดที่ลุกล้ำเข้าไปบริเวณหาดสันไลพื้นที่ฝั่งตะวันตกของเกาะนะครับรวมถึงตัวโรงแรมเราพบว่าสระว่ายน้ำมีการลุกล้ำที่ดินของกรมอุทยานแห่งชาติ
อืม
ซึ่งในสองจุดนี้จะดำเนินคดีทั้งหมดและหลังจากนี้จะไปสำรวจในส่วนอื่นเพื่อยืนยันให้ตรงกันนะครับระหว่างกรมที่ดินกับกรมอุทยานแห่งชาติทั้งหมดมีแปดจุดเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทจำนวนแปดสิบรายด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
และหากพบนะครับว่ามีการกระทำผิดลุกล้ำเพิ่มเติมจะดำเนินคดีต่อขอให้ทุกฝ่ายไม่ต้องกังวลใจและก็ยืนยันว่าทุกฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอนครับ
นี่นะคะพลเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะก็ได้ยืนยันมาแล้วนะบางว่าอย่ากังวลนะคะ
วันนี้เนี่ย จากการรังวัดนะครับเราพบ สองจุดแล้วในเบื้องต้นนะครับนะที่เป็นจุดที่ลุกล้ำนะครับซึ่งเราพบว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมีการลุกล้ำนะครับที่ดินของกรมอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วบริเวณหัวเกาะนะครับซึ่งบอกว่าเป็นส่วนที่งอกนะครับอันนี้เราพบความผิดแล้วว่า ไม่ได้เป็นส่วนที่งอกนะครับเป็นส่วนที่ลุกล้ำนะครับที่ดินของของรัฐก็คือของกรมอุทยานแห่งชาติเพราะฉะนั้นวันนี้ในสองจุดนี้นะครับนะเราจะดำเนินคดีทั้งหมดวันนี้เราบูรณาการกันทุกกรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นชาวเลรวมถึงภาคธุรกิจนะครับก็ขอให้ไม่ต้องกังวลใจนะครับนะทุกส่วนจะได้ความเป็นธรรม